โหหัวไหล่ยานี้เสียกับหัวเด็กเลยค่ะ วันนี้สุดยอดเลยค่ะ เห็นหมอกเต็มเลยค่ะ Chase Center โอ้ยเมื่อกี้เห็นระบองดังโชว์ด้วยอ่ะมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว It's Santa Monica baby. คู่นี้เท่าไหร่คะมินเอดูราคาสิคะ
แปดร้อยห้า เหรียญครับ
จะเป็นลม
วันนี้เราอยู่ที่ Citadel Outlet ครับ
ร่วมเดินทางเปิดประสบการณ์ชม เอ็น บี เอ ในสนามค่ะช้อปปิ้งท่องเที่ยวครบไปกับพวกเรา ยี่สิบสาม Mania จัดกันจุกๆไปเลย The Return West แล้วก็ The Return East ค่ะ San Fran แอล เอ แล้วก็นิวยอร์กไปเที่ยวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตุงแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด คู่นะครับ สนุกสนุกทั้งนั้นเลยสำหรับคู่ที่พวกเรา สอง คนไม่ได้ทำนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเรา สอง คนจะเล่าให้ฟังทุกเกมเลยครับว่ามีอะไรเกิดขึ้น ตามแบบฉบับของพวกเรา สอง คนที่ไม่มีใครเหมือนครับ ใน ยี่สิบสาม Mania Recap วันถัดไป แต่อยากจะขอเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจพวกเรา สอง คนและก็ทีมงาน พร้อมกับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามพวกเรานะครับอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยสำหรับเกมในวันนี้ครับเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับนั่นคือคู่ที่แฟนๆบาสทั้งโลกเนี่ยเฝ้ารอรับชมนะครับนั่นคือ Chicago Bulls เดินทางไปเยือน Golden State Warriors ครับ
สำหรับเกมในวันนี้ค่ะ ชิคาโกบูลส์จะไม่มีนิโคลาวุสวิชนะคะ เนื่องจากผลตรวจไวรัสโควิด สิบเก้า เป็นบวกค่ะ เลยขยับเอาตัวโทนี่แบรดลีย์ขึ้นมาแทนนะคะ ในขณะที่ Golden State Warriors ค่ะ ยังคงใช้ผู้เล่น ห้าตัวแรกชุดเดิมค่ะ
อืม
เดรมอนกรีนเนี่ยสามารถลงทำการแข่งขันได้ เปิดเกมมาค่ะ เป็นชิคาโกบูลส์ที่ได้ความร้อนแรงของแซคโรวีนค่ะ ทั้งยิงสามคะแนนทั้งข้ามทำแต้มกดไปถึง สิบ แต้ม จน Golden State Warriors ค่ะต้องส่งแกรี่เพย์ตัน the second มาเบรก ทั้งสองทีมเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นอย่างดี จบ quarter แรกเป็นชิคาโกบูลส์ที่ออกนำไปก่อนถึง หก แต้ม พอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ค่ะ ความร้อนแรงของสเตฟานเคอรีเนี่ยก็เริ่มมาจัดสามคะแนนติดต่อกันไปถึง
อืม
สอง ลูก แต้มของ Golden State Warriors ค่ะ ก็เริ่มเดินเครื่องไปพร้อมกับแต้มของสเตฟานเคอรีนะคะ ในที่สุดเนี่ยก็สามารถแซงชิคาโกบูลส์ได้ แต่การทำแต้มของชิคาโกบูลส์สิคะ อยู่ๆก็ตื้อไปเฉยๆแซคโรวีนใน quarter นี้ทำได้เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น Golden State Warriors ค่ะ เล่นเกมรับใส่ดีมากเลยนะคะทำให้ชิคาโกบูลส์มีแต้มเพียงแค่
อืม
สิบหก แต้มเท่านั้น จบครึ่งแรกค่ะเป็น Golden State Warriors ที่กลับขึ้นมานำถึง หก แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะสเตฟานเคอรียังคงร้อนแรงอยู่ต่อเนื่องกด สาม คะแนนเป็นว่าเล่นทั้งการข้ามทำแต้ม Warriors เนี่ยมีโมเมนตัมของเกมเหนือกว่าชิคาโกบูลส์แอนดรูว์วิกกินส์ก็มาดีนะคะชิคาโกบูลส์ค่ะที่เกมบุกดีๆเนี่ยเจอเกมรับของ Golden State Warriors เนี่ยก็ตื้อไปเลยบางช่วงค่ะโดนนำกว่า ยี่สิบหก แต้มพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายนะคะก็เหมือนกับเป็น Warrior Show แล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสเตฟานเคอรีอังเดร อิกูดาล่าหรือว่าจะเป็น rookie ของทีมค่ะอย่างโจนาธานคูมิงกา Golden State Warriors เหนือชั้นเกินคำบรรยายและก็ชนะไปได้ง่ายกว่าที่คิดค่ะ และผลงานของผู้เล่นในทีม Chicago Bulls ได้แซค ลาวีน ยี่สิบสาม แต้ม หก rebound เปิดเกมดีค่ะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยเล่นยากเลย เดมาเดโรซาน สิบแปด แต้ม ห้า แอสซิสต์วันนี้ยิงไม่ออกเจอเกมรับแน่นเหลือเกิน Golden State Warriors ได้ Stephen Curry กลายร่างอีกแล้วอ่ะ กดไป สี่สิบ แต้ม สี่ rebound ห้า แอสซิสต์ยิง สาม คะแนนลงไปถึง เก้า ลูก Andrew Wiggins สิบห้า แต้ม เจ็ด rebound ยิงไม่ค่อยดีแต่ก็ชิวๆนะคะเกมนี้ จบเกม Golden State Warriors ถล่ม Chicago Bulls ยับเยิน หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสาม
ชิคาโกบูลส์ในฤดูกาลนี้เนี่ยแตกต่างจากชิคาโกบูลส์ในหลาย ๆ ฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมของพวกเขาดีขึ้น ทีมของพวกเขาแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับ ก่อนลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยทีมของพวกเขาถือว่าเป็นอันดับหนึ่งร่วมนะครับกับ Washington Wizards อยู่ใน top สิบนะครับในการเล่นเกมรุกภาพรวมการเล่นเกมรับในภาพรวม และพอเปิดเกมมาวันนี้ครับทุกอย่างของชิคาโกบูลส์ก็ดูดีนะครับโดยเฉพาะแซค ลาวีนแป๊บเดียวเนี่ยกดไปถึง สิบ แต้ม แต่ทันทีที่สตีฟเคอร์ครับมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงครับเอาแกรี่เพตัน the Second เนี่ยเข้ามาจับตายเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเกมการเล่นของแซค ลาวีนเนี่ยก็ยากขึ้น เขาให้ทุกคนในทีมนะครับโฟกัสไปที่การเล่นของแซค ลาวีน มันก็เลยทำให้แต้มแต่ละแต้มของแซค ลาวีนหลังจาก สิบ แต้มแรกเนี่ยกว่าจะได้แต่ละลูกเนี่ยยากเย็นจริงๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่ชมเกมอยู่ ในส่วนของลอนโซบอลครับก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งชมไปเองนะครับว่าการยิง สาม คะแนนของเขานี่คือสุดยอด ยิง สิบ เข้า เจ็ด ระดับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยการพัฒนาในการยิง สาม คะแนนตั้งแต่ในฤดูกาล rookie ของเขาจนถึงตอนนี้ก่อนลงสนามทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับลอนโซบอลแต่วันนี้ไม่ใช่วันของเขาครับไม่ว่าจะเป็นการยิง สอง หรือว่า สาม คะแนนครับวันนี้แย่ไปหมดเลยเดมาเดโรซานครับเทพการยิงระยะกลางเนี่ยในเกมวันนี้ก็ยิงไม่ค่อยดีนะครับเจอการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นเหลือเกินครับของ Golden State Warriors ในจุดนี้ต้องให้เครดิตการเล่นเกมรับของพวกเขามากๆเลย มันก็เลยทำให้แต้มของเดมาเดโรซานแต่ละแต้มเนี่ยก็ยากเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดมองทั้งหมดในภาพรวมนะครับมีแค่ สอง คนเท่านั้นเองนะครับนั่นคือเดมาเดโรซานกับแซค ลาวีนที่ทำแต้มถึง สอง หลัก คนอื่นๆในชิคาโกบูลส์ไม่มีใครทำแต้มถึง สอง หลักเลยนะครับพวกเขาโดน Golden State Warriors เนี่ยกดให้ทำไม่ถึง ยี่สิบ แต้มเนี่ยถึงสอง quarter ติดนั่นคือ quarter ที่สอง quarter ที่ สาม แล้วก็เรียบร้อยเลยครับอย่างที่แอดมินตูนพูดนั่นคือในช่วง quarter ที่ สี่ กลายเป็น Golden State Warrior Show เกมวันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าชิคาโกบูลส์สู้ไม่ได้ทุกมิติเลยนะครับวงในวงนอกการ rebound การ assist การบล็อกการเล่นวงใน เรียกว่าทุกอย่างนะครับพวกเขาสู้ไม่ได้เลย ครั้งสุดท้ายที่ชิคาโกบูลส์บุกมาเอาชนะในบ้านของ Golden State Warrior ได้เนี่ยนั่นคือมกราคมนะครับปี สองพันสิบห้า จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยยังไม่มีโอกาสเอาชนะ Golden State Warrior ในบ้านของพวกเขาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามเก่าหรือว่าสนามใหม่นี้ครับก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับแก้ตัวกันต่อไปสำหรับเกมหน้ายังคงเหนื่อยอยู่ครับพวกเขาไปเจอทีมที่กำลังร้อนแรงนะครับนั่นคือ แอล เอ Clippers เป็นเช้าวันจันทร์นะครับ เก้าโมงครึ่งหันไปดูในส่วนของ Golden State Warriors นะครับเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบททดสอบชิ้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับพวกเขาเพราะว่า Chicago Bulls อย่างที่บอกว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยทีมของ Chicago Bulls เป็นทีมที่ดีม มากๆทีมหนึ่งเลยนะครับในส่วนของการเล่นเกมบุกเนี่ยทุกคนประจักษ์กันดีอยู่แล้วนะครับว่า Golden State Warriors ที่มี Stephen Curry เนี่ยผลงานเป็นยังไง แต่การเล่นเกมรับครับก่อนหน้านี้เนี่ยพูดหลายต่อหลายคนเลยครับพูดถึงการเล่นเกมรับที่ยอดเยี่ยมมากๆของ Golden State Warriors แต่ในเกมวันนี้เนี่ยพวกเราเห็นกันชัดเจนมากๆนะครับว่าการเล่นเกมรับของพวกเขาเนี่ยสุดยอดขนาดไหน เป็นสาเหตุหลักอย่างหนึ่งครับว่าทำไมจนถึงตอนนี้เนี่ย Golden State Warriors ถึงเป็นทีมอันดับหนึ่งของลีกในฤดูกาลตอนนี้ หลักๆ แล้วอย่างที่บอกครับ Stephen Curry ร่างเทพ ในเกมวันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับตั้งแต่ฤดูกาลนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนนะครับ Steve Kerr เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน pattern ในการลงสนามของ Stephen Curry ย้อนกลับไปเนี่ยพวกเราคุ้นเคยนะครับ Stephen Curry จะลงสนามเต็มเวลานะครับในช่วง quarter ที่หนึ่ง quarter ที่ สอง ต้น quarter นี่ก็เบรกก่อน แล้วก็ยืนยาวจนจบครึ่ง พอเข้าสู่ quarter ที่ สาม ก็เล่นเต็มเลยครับ quarter ที่ สาม แล้วก็เบรกช่วงต้น quarter ที่ สี่ หลังจากนั้นก็เล่นเต็ม แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีปัญหาหลายต่อหลายครั้งครับ เพราะว่าในจังหวะที่เกมกำลังบีบบีบบี้บี้อยู่เนี่ยสเตฟเฟนเคอรียังไม่สามารถลงสนามทำการแข่งขันได้ในช่วงต้น quarter ที่ สี่ เพราะว่าตัวของสตีฟเคอร์เองเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการที่จะเพิ่มเวลาในการลงสนามของตัวสเตฟเฟนเคอรีเองเป็นการเฝ้าระวังไปในตัว แต่ในฤดูกาลนี้มีการปรับเปลี่ยนครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยพอเปิด quarter แรกขึ้นมาครับผ่านไปครึ่งหนึ่งปุ๊บเขาเอาสเตฟเฟนเคอรีไปเบรกเลย และเอามาลงใหม่ช่วงท้าย quarter แรก จากนั้นพอเข้าสู่ quarter ที่ สอง ก็เหมือนกันครับเล่นต่อไปเรื่อยๆ พอถึงครึ่งหนึ่งปุ๊บก็เอาออกไปเบรกแล้วก็กลับมาช่วงท้ายแล้วก็พักครึ่ง พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ สาม ก็เช่นเดียวกันครับเหมือนกันเป๊ะเลยผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วก็เอาไปเบรกลงมาช่วงท้าย quarter เพื่อที่ว่าในช่วงต้น quarter ที่สี่นะครับรวมไปจนถึงช่วงบีบๆไปจนถึงช่วงท้ายเกมเลยคือยืนยาวเลยในช่วง quarter ที่ สี่ ซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับแต่ตัวของสเตฟเฟนเคอรีไม่มีปัญหาครับถ้าเกิดน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่พร้อมจริงๆเนี่ยนะครับจังหวะที่เปิด quarter แรกมาปุ๊บเนี่ยเกมกำลังดีๆเลยเหงื่อกำลังออกเลยอ่ะโดนออกไปพัก กลับมาอีกทีเครื่องอาจจะเย็นได้ แต่ไม่ใช่สเตฟเฟนเคอรีครับจะปรับเปลี่ยนแบบไหนเนี่ยเขาปรับตัวเองนะครับแล้วค่อยๆเล่น และเพื่อนๆลองดูผลงานของเขาสิครับโอ้โหในเกมวันนี้เนี่ยกดไปถึง เก้า ลูกนะครับการยิง
ค่ะ
สาม คะแนนลงในเกม
อืม
เอ็น บี เอ เก้า ลูกเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับเป็นอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ต้องสูดหายใจยาวๆครับเพื่อที่จะเล่าให้ฟังว่าความยอดเยี่ยมของสเตฟเฟนเคอรีเป็นยังไง หายใจนิดนึงครับเพราะว่าในเกมวันนี้เนี่ยครับตัวของสเตฟเฟนเคอรีเนี่ยเขาก็สร้างประวัติศาสตร์ต่อไปเรื่อยๆนะครับการยิง สาม คะแนนลง เก้า ลูกเนี่ยถ้าเกิดนับนักกีฬานะครับที่สามารถทำได้อย่างน้อย ห้า เกมนะครับนั่นคือ เจ อาร์ Smith เคยทำเอาไว้ได้ครับการยิง สาม คะแนนลงในเกมเดียว เก้า ลูกเนี่ย เจ อาร์ Smith ทำได้ ห้า เกม เคลย์ทอมสันทำได้ เจ็ด เกม เดเมียนลิลเลอร์ดกับเจมส์ฮาร์เดนทำเอาไว้ เก้า เกม แต่เพื่อนๆลองคิดดูนะครับรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยตัวของสเตฟเฟนเคอรีทำไปทั้งหมด สามสิบหก เกมครับ
โอ้โฮ
ฟังไม่ผิดนะครับสามสิบหก เกมครับ เยอะมากๆ ห่างกันเป็นทุ่งเลยอ่ะ ถ้าเกิดไล่ลงมา โอ้โห ห่างกันขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีทางที่จะตามทันเลยครับ และในเกมวันนี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นครั้งที่ สอง ของตัวเขาแล้วนะครับ เล่นต่อหน้าอดีตโค้ชในระดับมหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เข้ามานั่งชมสเตฟเฟนเคอรีด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับ ในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แล้วนะครับที่เขาสามารถยิง สาม คะแนนลงอย่างน้อย หนึ่ง ลูก นับกันต่อไปครับ อย่างที่บอกทุกครั้งเลย เวลาพูดถึง Golden State Warriors เวลาพูดถึง Stephen Curry เนี่ยก็จะต้องพูดสถิตินี้ต่อไปนะครับเขาขาดอีก ยี่สิบ เกมจะเทียบเท่ากับสถิติที่เขาเคยทำเอาไว้ได้ ถ้าเกิดทำได้เกมที่ หนึ่ง ร้อยห้าสิบแปด เมื่อไหร่นั่นคือสถิติใหม่นั่นคือสร้างสถิติของ เอ็น บี เอ และก็ตัวเขาเลยพอเห็นผลงานแบบนี้เนี่ยนะครับของสเตฟเฟนเคอรีจนถึงตอนนี้ของฤดูกาลส่วนตัวมองว่านะครับมีแค่เควินดูแรนต์กับสเตฟเฟนเคอรีเท่านั้นครับณเวลานี้นะครับที่จะต่อสู้แย่ง เอ็ม วี พี ของฤดูกาลครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมีเกมที่สุดยอดพาทีมทำสถิติได้ยอดเยี่ยมเหลือเกินนะครับทั้งทั้งที่ตัวของเขาทั้งคู่นะครับทั้งตัว เค ดี เนี่ยโอเคมีเจมส์ฮาร์เดนก็จริงแต่ไม่มีไครีเออร์วิงในขณะที่สเตฟเฟนเคอรีแม้จะมีเดรมอนกรีนแต่ก็ไม่มีเคลย์ทอมสันเหมือนกันดังนั้นครับโอ้โหสู้กันสนุกแย่งกันมันแน่นอนและถ้าเกิดสมมุตินะครับปรับเปลี่ยนนิดนึงกลายเป็น Brooklyn Nets เข้าชิงกับ Golden State Warriors ส่วนตัวก็ happy นะครับเพราะว่าตอนนี้ แอล เอ Lakers เนี่ย
อ๋ออาการน่าเป็นห่วงจริงๆค่ะ
เหนื่อยใจแทนเหลือเกิน พอพูดถึงหัวหน้าโค้ชของพวกเขาอย่างสตีฟเคอร์ครับในเกมวันนี้เนี่ยเจอกับทีมเก่าของเขาอย่างชิคาโกบูลส์ครับย้อนกลับไปเนี่ยตัวของสตีฟเคอร์เนี่ยเคยยิง winning shot นะครับใน เอ็น บี เอ Finals ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถ้าเกิดทุกคนจำกันได้ น้องๆ หลายๆ คนอาจจะไม่ทันแต่แฟนๆบาสยุค ไนน์ตี้ เนี่ยเชื่อว่าไม่เคยลืม ในวันนี้เนี่ยเขาพูดถึงทีมเก่าของเขานะครับว่าเขารู้สึกมีความสุขแล้วก็ happy กับชิคาโกบูลส์มากที่ตอนนี้เนี่ยทีมบูลส์เนี่ยดูดีขึ้นพัฒนาขึ้นเยอะเลยหากเทียบกับก่อนๆหน้านี้ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ตามเชียร์มาโดยตลอดนะครับไม่ใช่ว่าย้ายออกมาหรือว่า retire ไปแล้วหรือว่าเป็นหัวหน้าโค้ชของทีม Golden State Warriors แล้วจะลืมทีมเก่าเขาไม่เคยเลยครับเขาติดตามคอยเชียร์คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดช่วงนี้เนี่ย happy เหลือเกินแต่ในเกมวันนี้ไม่ใช่ในเกมวันนี้ขอถล่มไปก่อนเลยละกันการเล่นของ Golden State Warriors จนถึงตอนนี้นะครับเรียกว่าลงตัวเคมีทุกอย่างนี่มันดูดีไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆตัดการ turnover เล็กๆน้อยๆออกไปเนี่ยที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นออกไปปุ๊บเนี่ยทีมของพวกเขาแทบจะไม่มีที่ติเลยนะครับการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับการยิงวงนอกเรียกว่าทุกอย่างการสร้าง play มันมีแต่ play highlight สวยๆงามๆตลอดเวลาเลยนี่คือความลงตัวกลมกล่อมมากๆตอนนี้ทีมของพวกเขาชนะเจ็ดเกมติดต่อกันแล้วนะครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเจ็ดเกมติดต่อกันที่ชนะที่ว่านี้เนี่ยเป็นการชนะแบบว่าเลขสองหลักทั้งนั้นเลยนะครับเป็นแต้มขาดหมดเลยอ่ะคือการเล่นเหนือชั้นมากๆสถิติในตอนนี้คือชนะสิบเอ็ดแพ้หนึ่งครองอันดับหนึ่งแต่เพียงผู้เดียวครับในลีก เอ็น บี เอ ณเวลานี้พอเห็นการเล่นทรงการเล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยแว็บหนึ่งเนี่ยคิดถึง Golden State Warriors ในยุคปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับคือไม่ได้มีแค่ซูเปอร์สตาร์คนเดียวที่โดดเด่นไม่ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวของซูเปอร์สตาร์ในทีมอย่างสเตฟเฟนเคอรีแต่เพียงผู้เดียวแต่เป็นการเล่นร่วมกันครับทุกคนในทีมเนี่ยช่วยกันเล็กๆน้อยๆครับบางคนก็ยัดห่วงบางคนก็ช่วยการเล่นเกมรับบางช่วยก็ rebound ช่วยกันเล่นเกมบล็อกเรียกว่าดูดีลงตัวไปหมดเลยแล้วเพื่อนๆอย่าลืมนะครับต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าทีมของพวกเขาตอนนี้ที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่เนี่ยไม่มีเคลย์ทอมสันไม่มีเจมส์ไวส์แมนด้วยนะครับถ้าเกิดกลับมาแล้วเนี่ยจะยิ่งขนาดไหนโอ้โหน่าคิดมากๆเลยครับน่าติดตามเหลือเกินแต่สำหรับเกมหน้านะครับห้ามพลาด Golden State Warriors จะเดินทางไปเยือน Charlotte Hornets ทีมที่อยู่ในเมืองที่ Stephen Curry เนี่ยเขาเติบโตขึ้นมานะครับเชื่อว่าจะต้องจัดผลงานเด็ดๆให้กับแฟนๆอย่างพวกเรารับชมแน่นอนเพื่อนๆห้ามพลาดนะครับเช้าวันจันทร์เจ็ดโมงครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets พลิกกลับมาเอาชนะ New York Knicks หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบหก Boston Celtics ยื้อกับ Milwaukee Bucks ไปถึงช่วงต่อเวลาค่ะ แต่ก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบสาม Cleveland Cavaliers เอาชนะ Detroit Pistons เก้าสิบแปด ต่อ เจ็ดสิบแปด Portland Trail Blazers เอาชนะ Houston Rockets หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบสอง Phoenix Suns เอาชนะ Memphis Grizzlies หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ เก้าสิบสี่ Brooklyn Nets เอาชนะ New Orleans Pelicans หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง เกมนี้นะคะ เจมส์ฮาร์เดนสามารถทำถึง สามสิบ แต้มได้แล้วค่ะ โอ เค ซี Thunder เฉือนเอาชนะ Sacramento Kings หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสาม Dallas Mavericks เอาชนะ San Antonio Spurs หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ต่อ หนึ่งร้อยเก้า Denver Nuggets เอาชนะ Atlanta Hawks หนึ่งร้อยห้า ต่อ เก้าสิบหก ปิดท้ายกันที่เกมที่น่าเศร้าแล้วก็น่าผิดหวังสำหรับแฟนๆ แอล เอ Lakers ค่ะ Minnesota Timberwolves เอาชนะ แอล เอ Lakers แบบสิ้นท่าเลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อ แปดสิบสาม เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะสำหรับเกมวันนี้ค่ะ เพื่อนๆคุยกับพวกเราได้เลยนะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆนะคะ อย่าลืม subscribe ค่ะ ที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ ดี เอ็น เอ ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ